เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมโครงการใหญ่ ๆ ที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย บางทีถึงไปไม่ถึงฝั่งฝัน คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทองที่บานปลายนะ แต่ที่น่าเสียดายกว่านั้นคือ โอกาสทางธุรกิจที่มันหลุดลอยไปเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ กับแนวทางการตรวจสอบโครงการแบบที่เรียกว่าจับมือทำกันเลย เพื่อให้มั่นใจได้ว่าทุกโครงการที่เราดูแลจะเดินไปสู่ความสำเร็จได้จริง ๆ คือหลายคนน่ะอาจจะมองว่าผู้ตรวจสอบหรือ auditor เนี่ยคือคนที่คอยเข้ามาจับผิดตอนที่ทุกอย่างมันใกล้จะพังแล้ว แต่จริง ๆ แล้วบทบาทที่สำคัญกว่านั้นมาก ๆ เลยนะครับ คือการเป็นเหมือนคนที่คอยส่องไฟนำทาง ช่วยสร้างความมั่นใจ และชี้แนะแนวทางให้โครงการเนี่ยไปถึงเส้นชัยได้อย่างราบรื่นตั้งแต่ก้าวแรกเลย เอาละครับ จุดเริ่มต้นของการตรวจสอบโครงการทุกประเภทเลยนะ เราต้องกลับไปที่รากของมันก่อน หรือที่เขาเรียกกันว่าต้นน้ำนั่นแหละครับ เราต้องตอบคำถามสำคัญให้ได้ก่อนเลยว่าทำไมโครงการนี้ถึงต้องเกิดขึ้น แล้วขอบเขตของมันน่ะชัดเจนแค่ไหน ถ้าจุดนี้มันไม่แข็งแรงพอเนี่ย โครงการก็พร้อมจะโคลงเคลงได้ทุกเมื่อเลยครับ ดังนั้นนะ หัวใจสำคัญข้อแรกสุดที่ผู้ตรวจสอบต้องยืนยันให้ได้ก็คือ เหตุผลในการมีอยู่ของโครงการเนี่ย มันแข็งแรงพอหรือเปล่า แล้วมันมีเอกสารที่พิสูจน์ได้จริงๆไหม เพราะนี่คือเสาหลักต้นแรกของโครงการทั้งหมดเลยครับ งานของผู้ตรวจสอบใน step นี้นะครับ จริง ๆ แล้วมันเรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก ๆ เลย ก็คือการเอาเอกสารที่เรียกว่า business case ซึ่งเปรียบเสมือนคัมภีร์ประจำโครงการเนี่ย มาเปิดดูแล้วเทียบกับโลกความเป็นจริงว่าสิ่งที่เขียนเอาไว้สวยหรูน่ะ มันสมเหตุสมผล และมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ทีนี้กระบวนการพิสูจน์เหตุผลของโครงการ มันก็มีขั้นตอนที่ชัดเจนของมันอยู่นะครับ เริ่มจากการขอเอกสาร business case มานั่งวิเคราะห์เนื้อหาแบบละเอียดเลย จากนั้นก็ไปสัมภาษณ์ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องคนสำคัญสำคัญ เพื่อให้เข้าใจมุมมองของพวกเขา และที่สำคัญสุดๆเลย คือการประเมินว่าข้อสมมุติฐานที่โครงการตั้งเอาไว้ทั้งหมดเนี่ย มันตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงหรือเปล่า โอเค พอเราเคลียร์เรื่อง why หรือเหตุผลของโครงการกันไปแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปก็ต้องมาดูที่ what หรือขอบเขตของงานครับ เราต้องแน่ใจให้ได้ว่าสิ่งที่กำหนดว่าจะทำเนี่ยมันชัดเจนนะ ไม่ใช่พูดกว้างๆคลุมเครือ แล้วที่สำคัญคือมันต้องสอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ขององค์กรจริง ๆ แล้วโครงการจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ยังไง ถ้าไม่มีพลังมาสนับสนุนล่ะครับ ถูกต้องครับ จุดตรวจสอบต่อไปที่เราจะไปดูกันก็คือเรื่องของทักษะทรัพยากรนี่แหละ เราจะไปดูกันว่าทั้งคน ทั้งเครื่องมือ และการตัดสินใจสำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับทรัพยากรเนี่ย มันถูกจัดการอย่างเหมาะสมหรือเปล่า สิ่งสำคัญที่ผู้ตรวจสอบต้องมองให้ขาดเลยก็คือคำว่าทรัพยากรเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คนหรือเงินเท่านั้นนะครับ แต่มันครอบคลุมไปถึงวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งความรู้จากที่ปรึกษาจากข้างนอก ซึ่งทุกส่วนเนี่ยล้วนมีความสำคัญ แล้วก็ต้องถูกประเมินอย่างรอบคอบทั้งหมดเลย และนี่ก็คือหนึ่งในการตัดสินใจเรื่องทรัพยากรที่ต้องบอกว่าสำคัญสุดๆ เลยครับ มันคือคำถามคลาสสิกที่ว่าเราจะสร้างเอง หรือจะซื้อมา หรือที่เรียกกันว่า make or buy decision นั่นแหละครับ การตัดสินใจตรงนี้เนี่ยส่งผลกระทบมหาศาล ต่อทั้งงบประมาณและทิศทางของโครงการเลยนะ หน้าที่ของผู้ตรวจสอบตรงนี้ก็คือ ต้องเจาะลึกลงไปเลยครับ ว่าการตัดสินใจว่าจะสร้างเองหรือจะซื้อเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่เป็นกลาง และเป็นประโยชน์สูงสุดกับองค์กรจริง ๆ หรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเกิดจากความชอบส่วนตัว หรือมีแรงจูงใจอะไรแอบแฝงอยู่เบื้องหลัง เอาละครับ เรามีเหตุผล มีขอบเขตงาน และมีคนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลามาดูเรื่องของเมื่อไหร่กันบ้าง นั่นก็คือเรื่องของแผนการเดินทาง หรือเส้นเวลาของโครงการนั่นเองครับ และแน่นอนเราจะไปดูกับดักที่มักจะทำให้โครงการตกรางกันด้วย ตรงนี้เป็นกับดักคลาสสิกเลยครับ ที่คนวางแผนโครงการมักจะพลาดกันบ่อยมากๆ คือการสับสนระหว่างเวลาที่ผ่านไปหรือ elapsed time กับเวลาที่ใช้ทำงานจริง ๆ หรือ effort พูดง่ายๆ ก็คือ งานบางอย่างอาจจะใช้เวลาลงมือทำจริง ๆ แค่ แปด ชั่วโมง ซึ่งนั่นคือ effort แต่กว่างานนั้นจะเสร็จจริง ๆ อาจจะต้องรอไปถึง สาม วัน ซึ่งนั่นคือ elapsed time การแยก สอง อย่างนี้ไม่ออกเนี่ยนำไปสู่การวางแผนที่ผิดพลาดได้ง่ายมากเลยครับ แต่เรื่องของการวางแผนเวลาเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ตัวเลขนะครับ ผู้ตรวจสอบต้องมองให้ลึกลงไปถึงปัจจัยมนุษย์ด้วย หรือจะเรียกว่าอคติทางจิตวิทยาก็ได้ ที่มันมักจะเข้ามาบิดเบือนการประเมินเวลาของโครงการ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลย อย่างแรกเลยที่เจอกันบ่อยๆ ก็คือกฎของพาร์กินสันครับ เคยเป็นไหมครับ งานที่จริง ๆ แล้วทำแป๊บเดียวก็เสร็จ แต่พอมีเวลาให้เยอะ งานมันก็จะขยายตัวฟูขึ้นมาเอง จนเราใช้เวลาทำมันไปจนเต็มเวลาที่ได้มานั่นแหละ แล้วก็มีอีกอย่างที่อยู่ตรงข้ามกันเลยครับ คือ student syndrome หรือถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คืออาการไฟลนก้นนั่นเองครับ คือการผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ แล้วไปเริ่มทำตอนใกล้จะ deadline ซึ่งมันอันตรายมาก เพราะมันไม่เหลือเวลาสำรองไว้สำหรับปัญหาที่เราไม่คาดคิดเลย แล้วทีนี้จะรับมือกับอคติพวกนี้ได้ยังไง ผู้ตรวจสอบต้องเข้าไปเช็คเลยครับ ว่าแผนโครงการเนี่ยได้ทำตามกฎเหล็ก สอง ข้อนี้หรือเปล่า ข้อแรก อย่ามอบหมายงานให้คนสำคัญจนล้นมือ เกินกว่าที่เขาจะรับไหว และข้อ สอง อย่าไปดึงคนเก่งๆ ออกจากงานที่มันอยู่บนเส้นทางวิกฤตของโครงการ หรือที่เรียกว่า critical path นั่นเอง มาถึงตรงนี้เราคุยกันมาหลายจุดแล้วใช่ไหมครับ จริง ๆ แล้วทั้งหมดเนี่ยเราสามารถกลั่นกรองออกมาเป็นคำถามสำคัญสำคัญที่ทรงพลังเพียงไม่กี่ข้อที่ผู้ตรวจสอบทุกคนต้องหาคำตอบให้ได้ คำถามแรกเลย ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นครับ เหตุผลหรือ why ที่เราตั้งไว้ตอนแรกเนี่ย มาถึงวันนี้มันยังคงเป็นจริงอยู่หรือเปล่า คำถามที่ สอง แล้วแผนการทั้งหมดล่ะ ทั้งเรื่องอะไรที่จะทำ ใครจะทำ และจะเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย มันถูกสร้างขึ้นมาบนพื้นฐานที่มั่นคงและทำได้จริงแค่ไหน และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยอ่ะคือทุกๆ การตัดสินใจครั้งสำคัญของโครงการเนี่ย มันมีหลักฐานที่ชัดเจน ตรวจสอบได้และพิสูจน์ได้ไหม ว่าทำไปเพราะอะไร และมันโปร่งใสแค่ไหน เพราะท้ายที่สุดแล้วการตรวจสอบที่ดีมันไม่ใช่การไล่ล่าหาคนผิดนะครับ แต่มันคือการเข้าไปช่วยสร้างความมั่นใจให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้องต่างหาก การตั้งคำถามที่ถูกต้องเนี่ยแหละครับ ที่จะเปลี่ยนบทบาทของผู้ตรวจสอบ จากการเป็นแค่คนนอก ให้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จอย่างแท้จริง